ก็สวัสดีคนยิงปลาทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ
ปลาชะโด
อันนี้ก็มายิงปลากับน้าเรศนะครับ แล้วก็
เขาบอกว่าเขาปล่อย
วันนี้รวมกลุ่มเยอะที่สุดนะครับ เท่าที่เคยรวมมานะครับสิบกว่าคนนะครับ
เห็นไหมที่ว่ามันที่เขาใส่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวให้ดูครับ
ไม่เคยใส่ผมครีม
อันนี้หมายหมายเรานะครับ ที่เรามาวันนี้ บ้านหนองขุยนะครับ
เอาเอาของออก
โอเคครับ อันนี้พ่อเบนนะครับผม
สวัสดีครับ
พ่อเบนครับ อันนี้อาวุโสสุดแล้วครับ แล้วก็ป๋ามืดครับ แล้วก็อันนี้เบนครับ แล้วก็มัดครับ
ครับสวัสดีครับ
มัดคนนี้คนพาเข้าหมายครับ แล้วก็บีมครับผม บีม แล้วก็โอ้โหเข้าไปข้างในแล้วครับ สิบกว่าคนนะครับวันนี้
ดูจะเปิดยิงปลา
โอเคครับดูปืนครับ เต็มคาราเบลครับวันนี้ อืม
แต่ใส่ของให้หรอก
อืมโอเคครับ
ขึ้นต้นจานต้นจานใต้
ก็แยกเข้าไปอีก แล้วก็เซียนเบี้ยวเข้าไปแล้วครับ แล้วก็ใครกับบันเทิงเข้าไปแล้วครับ
เสียนเบี้ยวไปเข้าห้องน้ำเจ้ะ
เดี๋ยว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 
โอเคนะพ่อพ่อไม่ซื้ออย่างพ่อหมูพ่อแต่ ไปซื้ออย่าง
ไหนอ๋อพ่อเว
อ่านี่ก็นี่
เอ้ย นาเวนาเว
อันนี้นาเวนะครับ โอเค วันนี้สิบเอ็ดสิบสองคนนะครับผม
เซียนใหม่เซียนใหม่เพิ่งฝึกยิงได้สามสี่ปีเนี่ย
<laughs> เสียงเก่าแล้วเสียงเก่า โอเคครับผมปฏิบัติการครับผม เริ่มยิงครับ นี่ครับ ยังไม่เห็นปลาเลยครับ โอ้นี่เซียนเบี้ยวครับเซียนเบี้ยว ไหนเบี้ยวได้ปลาอะไรดูสิ โอ้แม่เจ้า สองโลไม่ขาดครับ สุดยอด อือหือ แม่ง เซียนเบี้ยวนำไปแล้วครับสองโล
นะสิบเซนนี่
พอดีพอดีน้าไทยมาหานะครับน้าไทยมาน้าไทยมาจากจักราชนะครับ
ดูตัวละไทย ดูตัวดูตัว
ใช่
มากับพรรคพวกสี่คนนะครับอ๋อสุดยอดเลย โอ้โห
ไปทางไหนอีกเอาบัตรที่นี่
มานี่ก็ร้อยกว่าโลเราไปกลับสองสามร้อยโลสุดยอดอ่ะ อันนี้คือว่าใจรักนะครับเนี่ย <laughs> ถึงมาหากันได้ขนาดนี้
มามาพักผ่อนนะไม่ได้ว่ามาวันนี้มาครับหลา
เออ เออ เออ
เมียบ่นตามตูดไปเที่ยว
โอเคครับผมหมายนี้โอเคครับปลาตัวใหญ่อยู่ครับ เต็มเลยนะครับแต่ฟ้ามืดยิงกันไม่ค่อยโดนนะครับปลามีมากมากนะ ปลามีอย่างเยอะปลาหลายครับ ก็หลายตัวอยู่ โอเคครับ ก็พวกน้าไทยพวกน้าไทยที่มาจากจากตลาดนะครับ กลับไปแล้วนะครับ ก็นี่ฟ้ามืดนะครับ ไม่ได้ปลากัน ก็ได้ปลาคนละหน่อยนะครับ อันนี้ก็สองอันนี้ อันนี้ก็ตัวเป็นนี่สองโลนะครับ อยู่ในเป้นะครับสุดยอดเลย โอเคครับผม ขอบคุณครับ